ไอ้แม็กไอ้แม็กนั่งลงนั่งลง นั่งลงให้หมดเลย ไอ้น้องนั่งลง ไอ้น้องนั่งลง เอาเชิญไป
ครับไปครับ
พูดถึงความสำเร็จครั้งนี้หน่อยครับ
ครับก็ดีใจครับที่นำเหรียญทองมาฝากพี่น้องชาวไทยเป็นเหรียญที่สิบสองเป็นเหรียญสุดท้ายด้วยซ้ำก็ทำให้พี่น้องชาวไทยมีความสุขผมเองก็มีความสุขแล้วก็กลับมาด้วย เหรียญทองแล้วก็ พอมาลงมาถึงสนามบินก็ไม่คิดว่า คนที่บ้านเหมือนแบบว่าจะมารับเยอะขนาดนี้ทั้งที่โรงเรียนกีฬาทั้งที่บ้านแล้วก็คนที่เดินเดินมา เอากระเป๋ามาแล้วเขาท่านก็ขอถ่ายรูปด้วยเหมือนท่านรู้จักก็ดีใจแล้วก็มีความสุขที่ทำให้คนไทยมีความสุขเหมือนกันครับ
ตอนนี้คิดไหมครับว่าเงินรางวัลที่ได้จะไปทำอะไร
อ่าผมพูดกับพ่อกับแม่ไว้แล้วครับพูดเกริ่นไปตั้งแต่ก่อนไปว่าถ้าถ้าได้มาจริงผมจะไปทำบ้านให้ท่านครับ เพราะผมซื้อที่ไว้ท่านแล้วอยากทำบ้านให้ท่านอยู่สบายคืออยากท่านอยากได้บ้านใหม่ อยากอยู่แบบสบายๆหน่อยผมก็อยากทำบ้านในบ้านให้ท่าน
อยากให้ขอบคุณคนไทยหน่อยที่ช่วยเชียร์
อ่าครับผมก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนครับที่ช่วยเชียร์ทีมมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยไม่ไม่ใช่แค่ผมที่ประสบความสำเร็จครับคือทุกคนช่วยกันหมดทุกคนครับที่ไม่ใช่ว่าแค่ผมคนเดียวที่ได้ชัยชนะคือทุกคนได้ชัยชนะมาพร้อมกันแล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนแล้วก็ขอบคุณโรงเรียนกีฬาแล้วก็ที่บ้านที่บุรีรัมย์ที่อำเภอหนองหงส์แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยคือที่ผมทำงานที่กองทัพอากาศที่ท่านให้โอกาสผมได้มายืนจุดนี้ครับ
ต่อยต่อยกับคู่แข่งเก่งไหมเพราะว่า
อ่ายกแรกไม่ค่อยเก่งครับพอยกสองมาเริ่มโดนตัดคะแนนก็เริ่มเก่งเหมือนกันแต่ผมต่อยมวยไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วครับแต่พอแบบ มันมีแรงกดดันมีเสียงมีอะไรมันมันทำให้เราแบบ ฮึกเหิมอยากได้เหรียญทองกลับมาสู่พี่น้องชาวไทยให้ได้คือแบบ เราต้องทำให้ได้มันก็มีแรงกดดันนิดหน่อยที่ซึ่งซึ่งหมดยกสามมาโค้ชก็บอกว่าเราน่าชนะเราน่าชนะผมก็มั่นใจว่าเราน่าจะได้ชัยชนะกลับมาบ้าน
อืม
อ่าคือผมอยาก ก้าวไปเหยียบโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งก็อีกปีกว่าก็คัดเล็กแต่ถ้าคัดติดก็ก็ดีครับก็อยากเข้าไปเหยียบโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งก็ มันไม่ได้ไปง่ายๆเหมือนแต่ก่อนนะตอนนี้คัดเล็กไปยาก ครับผมก็อยากได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งในโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งก็อยากให้ทำอยากทำให้พี่น้องชาวไทยมีความสุขครับ อ่าคือเนี่ยครับอย่างกลับมานี้ก็ได้พักแค่สองอาทิตย์ ก็เราจะกลับไปที่ซ้อมไปที่แคมป์โบนันซ่าต่อคือเราต้องเตรียมตัวที่ซีเกมต่อปีหน้า อ่าที่ไหนนะครับ อ่า ว่ามันคำถามว่าเป็นไปได้ไหมก็คือมันอยู่กับการที่เราต่อยการจับฉลากการอะไรหลายๆอย่างกับตัวเราด้วยว่าเราจะเจอใครอะไรยังไงแล้วก็เราต้องฟิตร่างกายให้พร้อมเต็มที่
หอมจะหน่อยไหม
อ่ะหอมหน่อยครับหอมหน่อยครับ
หอมนะครับ
เกมเอาด้วย
เอาได้ครับ ขอบคุณครับ
เขินเขินเขิน